ต้นหอมผักชี แล้วก็มีมะนาว แล้วก็มีพริกสดค่ะเพื่อนๆค่ะมามาปรุงกันค่ะเพื่อนๆจ๋าเราจะมาปรุงเล้งกันว่า เราเอาออกมาปรุงทีละถ้วยเอาค่ะ นี่คือเล้งนะ อันนี้คือวิธีบ้านยายหนึ่งนะ แต่ถ้าบ้านเพื่อนๆทำทั้งหม้อก็ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้มเล้งเราก็จะใส่ข่าไปแว่นสองแว่นอะไรอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็รากผักชีค่ะ ใส่ข่าดับกลิ่นคาวเนาะเพื่อนๆจ๋าอย่าใส่เยอะต้นหอมผักชี แล้วก็มีมะนาว แล้วก็มีพริกสดค่ะเพื่อนๆค่ะมามาปรุงกันค่ะเพื่อนๆจ๋าเราจะมาปรุงเล้งกันว่า มันต้องก้นแซ่บค่ะ ต้องแซ่บแน่ <coughs> สุดยอดสุดยอดความเปรี้ยวค่ะเพื่อนๆค่ะ สุดยอดความเปรี้ยวให้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเลยค่ะ ไม่ยากแต่ว่าเราก็จะปรุงพอประมาณพอเรากินหมดเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าปรุงทั้งหม้อเรากินไม่หมด เดี๋ยวเวลาเราเก็บมันจะหอม มีพริกมีมะนาวค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะ มะนาวก็แป้นแป้นไม่มีเม็ดค่ะ มาตักเล้งใส่ถ้วยกันเลยนะคะ เพื่อนๆต้มให้เปื่อย ถ้าใครจะปรุงพร้อมเลยก็ได้ แต่ยายหนึ่งไม่ปรุงพร้อมนะคะยายหนึ่งจะเอามาปรุงในถ้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะ รากผักชี ใส่ถ้วยใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ รากผักชีเครื่องปรุงเราก็มีผักชีต้นหอมแล้วก็พริก มะนาว นี่ค่ะ มีแซ่บนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูนี่ค่ะเดี๋ยวน้ำปลาสักนิด สักนิดพอเป็นรสชาตินี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะเล้งต้มเล้งค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาไปทำหรือว่าให้กระดูกหมูเราเปื่อยค่ะ แล้วก็จะตักใส่ถ้วยแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ เราตักใส่ถ้วยเอาพอประมาณเนาะพอเรากินหมดค่ะ มาต้มเล้งกันค่ะ วันนี้เราต้มเล้งเนาะ เล้งก็คือกระดูกค่ะ กระดูกสันหลัง หมูค่ะเพื่อนๆนี่คือเครื่องแซ่บนะคะ เพื่อนๆค่ะ ดูนี่ค่ะเดี๋ยวน้ำปลาสักนิด สักนิดพอเป็นรสชาตินี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะเล้งต้มเล้งค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาไปทำแล้วก็เอามาค่ะใส่ ต้มปะ เรามาเตรียมตัวปรุงกันได้เลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ มาเตรียมตัวกันปรุงเล้งนี่ค่ะ แล้วก็เอามาค่ะใส่ ต้มปะ เรามาเตรียมตัวปรุงกันได้เลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ มาเตรียมตัวกันปรุงเล้งนี่ค่ะ รากผักชี ใส่ถ้วยใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ รากผักชีเครื่องปรุงเราก็มีผักชีต้นหอมแล้วก็พริก มะนาว นี่ค่ะมีเลยนะคะ เพื่อนๆต้มให้เปื่อย ถ้าใครจะปรุงพร้อมเลยก็ได้ แต่ยายหนึ่งไม่ปรุงพร้อมนะคะยายหนึ่งจะเอามาปรุงในถ้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วแต่รสไหนก็ได้ค่ะ ตามที่ท่านชอบนะคะรสไหนก็ได้ แต่ยายหนึ่งนี่ก็จะเปรี้ยว เปรี้ยวนัว เน้นเลยค่ะ เปรี้ยวนัว ค่ะเพื่อนๆค่ะเราตักเล้งใส่ถ้วยเนาะ การต้มเล้งเราต้มให้เปื่อยคือต้มให้เปื่อยเฉยๆค่ะต้มให้แค่เปื่อยค่ะวิธีต้มก็ไม่ง่ายไม่ยากเนาะไม่ยากแต่ว่าต้มไฟอ่อนๆค่ะให้ให้เล้งเราเปื่อยคือรากผักชีเราค่ะเล้งต้มเล้งต้มกระดูกนั่นแหละค่ะ เรียกง่ายๆว่าต้มเล้งเนาะสันหลัง หมูนะคะสันหลังหมูปรุงนะคะ เครื่องปรุงเล้งเราก็จะมี รากผักชีนี่ค่ะรากผักชีเราทุบไว้แล้วเราหั่นไว้แล้วเนาะเตรียมไว้แล้วค่ะเรามาต้มเล้งกันค่ะวันนี้เราต้มเล้งเนาะ เล้งก็คือกระดูกค่ะกระดูกสันหลัง หมูค่ะเพื่อนๆนี่คือเครื่องกินดูนะคะเผื่อว่าจะเป็นเมนูโปรดของท่านแต่สำหรับยายหนึ่งก็คือเมนูโปรดค่ะพอเราได้ซดน้ำร้อนๆชุ่มคอ คือต้มให้เปื่อยเฉยๆค่ะต้มให้แค่เปื่อยค่ะวิธีต้มก็ไม่ง่ายไม่ยากเนาะไม่ยากแต่ว่าต้มไฟอ่อนๆค่ะให้ให้เล้งเราเปื่อยรสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะบีบมะนาวลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ บีบมะนาวลงไปเลยค่ะเปรี้ยวตามใจท่านเลยค่ะตาม แล้วก็เอามาค่ะใส่ ต้มปะ เรามาเตรียมตัวปรุงกันได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะมาเตรียมตัวกันปรุงเล้งนี่ค่ะค่ะเพื่อนๆค่ะเราตักเล้งใส่ถ้วยเนาะ การต้มเล้งเราต้มให้เปื่อยต้นหอมผักชีแล้วก็มีมะนาวแล้วก็มีพริกสดค่ะเพื่อนๆค่ะมามาปรุงกันค่ะเพื่อนๆจ๋าเราจะมาปรุงเล้งกันว่าคือต้มให้เปื่อยเฉยๆค่ะต้มให้แค่เปื่อยค่ะวิธีต้มก็ไม่ง่ายไม่ยากเนาะไม่ยากแต่ว่าต้มไฟอ่อนๆค่ะให้ให้เล้งเราเปื่อยแต่ยายหนึ่งนี่ต้องเปรี้ยวจี๊ดสักหน่อยค่ะเปรี้ยวจี๊ดสักหน่อยให้ระบายสักหน่อย <laughs> ให้ระบายสักหน่อยค่ะมะนาวก็ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ไม่ยากแต่ว่า เราก็จะปรุงพอประมาณพอเรากินหมดเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าปรุงทั้งหม้อเรากินไม่หมดเดี๋ยวเวลาเราเก็บมันคือต้มให้เปื่อยเฉยๆค่ะต้มให้แค่เปื่อยค่ะวิธีต้มก็ไม่ง่ายไม่ยากเนาะไม่ยากแต่ว่าต้มไฟอ่อนๆค่ะให้ให้เล้งเราเปื่อยนะคะเพื่อนๆต้มให้เปื่อยถ้าใครจะปรุงพร้อมเลยก็ได้แต่ยายหนึ่งไม่ปรุงพร้อมนะคะยายหนึ่งจะเอามาปรุงในถ้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะเลยนะคะเพื่อนๆต้มให้เปื่อยถ้าใครจะปรุงพร้อมเลยก็ได้แต่ยายหนึ่งไม่ปรุงพร้อมนะคะยายหนึ่งจะเอามาปรุงในถ้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วแต่รสไหนก็ได้ค่ะตามที่ท่านชอบนะคะรสไหนก็ได้แต่ยายหนึ่งนี่ก็จะเปรี้ยวเปรี้ยวนัวเน้นเลยค่ะเปรี้ยวนัว กินดูนะคะ เผื่อว่าจะเป็นเมนูโปรดของท่าน แต่สำหรับยายหนึ่งก็คือเมนูโปรดค่ะ เพราะเราได้ซดน้ำร้อนๆชุ่มคอ มะนาวชุ่มคอเปรี้ยวชื่นใจค่ะเพื่อนๆค่ะ มีหอม มีพริกมีมะนาวค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะ มะนาวก็แป้นแป้นไม่มีเม็ดค่ะ มาตักเล้งใส่ถ้วยกันเลย รสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะ บีบมะนาวลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ เปรี้ยวตามใจท่านเลยค่ะ ตามมาต้มเล้งกันค่ะ วันนี้เราต้มเล้งเนาะ เล้งก็คือกระดูกค่ะ กระดูกสันหลัง หมูค่ะเพื่อนๆ นี่คือเครื่องกินดูนะคะ เผื่อว่าจะเป็นเมนูโปรดของท่าน แต่สำหรับยายหนึ่งก็คือเมนูโปรดค่ะ เพราะเราได้ซดน้ำร้อนๆชุ่มคอ ต้นหอมผักชีลงไป อุ้ยต้นหอมผักชีเยอะแยะเลยค่ะ พริกสดหั่นค่ะ เล้งนี่ต้องใช้พริกสดนะคะ เขาถึงว่าเล้งถ้าใช้พริกแห้ง เขาจะเรียกเป็นต้ม แล้วก็เอามาค่ะใส่ ต้มปะ เรามาเตรียมตัวปรุงกันได้เลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ มาเตรียมตัวกันปรุงเล้งนี่ค่ะ เราเอาออกมาปรุงทีละถ้วยเอาค่ะ นี่คือเล้งนะ อันนี้คือวิธีบ้านยายหนึ่งนะ แต่ถ้าบ้านเพื่อนๆทำทั้งหม้อก็ได้ค่ะ เพื่อนๆค่ะ จ๋า การปรุงเล้งของเรามันก็ไม่ง่ายไม่ยากไม่ไม่ยากค่ะเดี๋ยวเก็บยากค่ะ เพื่อนๆค่ะ มันจะเก็บยากเวลาเรามาเวฟมาอะไรมันจะลำบากค่ะ เพื่อนๆค่ะ ต้นหอมผักชีเราจะไม่สวยหรือว่ารสชาติมันจะเปลี่ยนค่ะ หอม มีพริกมีมะนาวค่ะ เพื่อนๆจ๋านี่ค่ะ มะนาวก็แป้นแป้นไม่มีเม็ดค่ะ มาตักเล้งใส่ถ้วยกันเลยนะคะ เพื่อนๆต้มให้เปื่อย ถ้าใครจะปรุงพร้อมเลยก็ได้ แต่ยายหนึ่งไม่ปรุงพร้อมนะคะ ยายหนึ่งจะเอามาปรุงในถ้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วแต่รสไหนก็ได้ค่ะ ตามที่ท่านชอบนะคะ รสไหนก็ได้ แต่ยายหนึ่งนี่ก็จะเปรี้ยว เปรี้ยวนัว เน้นเลยค่ะ เปรี้ยวนัว เลยนะคะ เพื่อนๆต้มให้เปื่อย ถ้าใครจะปรุงพร้อมเลยก็ได้ แต่ยายหนึ่งไม่ปรุงพร้อมนะคะ ยายหนึ่งจะเอามาปรุงในถ้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะ กินดูนะคะ เผื่อว่าจะเป็นเมนูโปรดของท่าน แต่สำหรับยายหนึ่งก็คือเมนูโปรดค่ะ เพราะเราได้ซดน้ำร้อนๆชุ่มคอ เราเอาออกมาปรุงทีละถ้วยเอาค่ะ นี่คือเล้งนะ อันนี้คือวิธีบ้านยายหนึ่งนะ แต่ถ้าบ้านเพื่อนๆทำทั้งหม้อก็ได้ค่ะ เพื่อนๆค่ะ จ๋า การปรุงเล้งของเรามันก็ไม่ง่ายไม่ยากไม่ไม่ยากค่ะ เราเอาออกมาปรุงทีละถ้วยเอาค่ะ นี่คือเล้งนะ อันนี้คือวิธีบ้านยายหนึ่งนะ แต่ถ้าบ้านเพื่อนๆทำทั้งหม้อก็ได้ค่ะ เพื่อนๆค่ะ จะเก็บยากค่ะ เพื่อนๆค่ะ มันจะเก็บยากเวลาเรามาเวฟมาอะไรมันจะลำบากค่ะ เพื่อนๆค่ะ ต้นหอมผักชีเราจะไม่สวย หรือว่ารสชาติมันจะเปลี่ยนค่ะ ต้นหอมผักชี แล้วก็มีมะนาว แล้วก็มีพริกสดค่ะ เพื่อนๆค่ะ มา มาปรุงกันค่ะ เพื่อนๆจ๋า เราจะมาปรุงเล้งกันว่าปรุงนะคะ เครื่องปรุงเล้งเราก็จะมี รากผักชีนี่ค่ะ รากผักชีเราทุบไว้แล้ว เราหั่นไว้แล้วเนาะ เตรียมไว้แล้วค่ะ ไม่ยาก แต่ว่าเราก็จะปรุงพอประมาณพอเรากินหมดเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าปรุงทั้งหม้อเรากินไม่หมด เดี๋ยวเวลาเราเก็บมันจะจา การปรุงเล้งของเรามันก็ไม่ง่าย ไม่ยาก ไม่ ไม่ยากค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เราตักเล้งใส่ถ้วยเนาะ การต้มเล้งเราต้มให้เปื่อย ต้นหอมผักชี แล้วก็มีมะนาว แล้วก็มีพริกสดค่ะเพื่อนๆค่ะ มา มาปรุงกันค่ะเพื่อนๆจ๋า เราจะมาปรุงเล้งกันว่า เราเอาออกมาปรุงทีละถ้วยเอาค่ะ นี่คือเล้งนะ อันนี้คือวิธีบ้านยายหนึ่งนะ แต่ถ้าบ้านเพื่อนๆทำทั้งหม้อก็ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ แซ่บนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูนี่ค่ะ หยดน้ำปลาสักนิด สักนิดพอเป็นรสชาตินี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เล้งต้มเล้งค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาไปทำต้มเล้งเราก็จะใส่ข่าไปแว่นสองแว่นอะไรอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็รากผักชีค่ะ ใส่ข่าดับกลิ่นคาวเนาะเพื่อนๆจ๋า อย่าใส่เยอะที่ท่านชอบเลยค่ะ จะเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็แล้วแต่ท่านชอบเนาะค่ะเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ เราตักเล้งใส่ถ้วยเนาะ การต้มเล้งเราต้มให้เปื่อยเก็บยากค่ะเพื่อนๆค่ะ มันจะเก็บยากเวลาเรามาเวฟมาอะไรมันจะลำบากค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้นหอมผักชีเราจะไม่สวย หรือว่ารสชาติมันจะเปลี่ยนค่ะ หรือว่าให้กระดูกหมูเราเปื่อยค่ะ เราก็จะตัก